ทุกคนครับวันนี้ครับผมจะมาเล่น Fall Guys ครับโดยที่ผมจะไปแต่ทางลาดอย่างเดียว เป็นไงเล่น Fall Guys แล้วนะช่องกูนี่เริ่มเกมนี่เริ่มเยอะเริ่มเยอะแล้วไม่เป็นไรครับเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงปิดเทอมนะแบบบางคนเขาก็แบบปิดเทอมไม่มีอะไรดูนะครับผมก็จะแบบลงคลิปบ่อยขึ้นนะครับก็วันนี้ครับผมจะมาเล่น Fall Guys อย่างที่บอกนะครับแล้วก็จะไปแต่ทางลัดนะครับเพราะว่าคือมันเป็นช่วงอัปเดตแบบซีซั่น สองจุดห้า นะครับและคือมันอัปเดตแบบด่านแบบให้มันมีความยากขึ้นแล้วก็มีทางลัดอะไรแบบมีลูกเล่นนั่นแหละนะถ้าด่านไหนที่มีผมจะไปทางลัดแต่ถ้าด่านไหนที่ไม่มีผมจะไม่ไปก็จะไปทางปกติและวันนี้นะครับถ้าไม่ได้มงกุฎนะครับ unsub เลย unsub ไปเลย ไม่ได้กูต้องเล่นให้ได้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วด่านหนึ่งไม่มีทางลัดให้เลยอ่ะไม่มีทางลัดเลยอะค้อนอยู่ไหน โอ้โหมาถึงก็ล้มแล้วมาทางซ้ายละกัน นี่เห็นไหมดูการโดดแบบ โอ้โหที่หนึ่งมั้งเนี่ยคนแรกมั้งเนี่ยโอ้โหทำไมเก่งยังวะปึ๊บโอเค โอ้โหลูกบอลอย่างใหญ่ เข้าไประดับหนึ่งครับ First place ด่านสองด่านอะไร ขอให้มีทางลัดละกันไม่รู้ว่าด่านนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวก็ลองดูถ้ามีก็คงจะมีค้อนโอ้ไม่มี แต่นี่ก็ไม่มีทางลัดเหมือนเดิมก็ต้องทางปกตินั่นแหละขวาขวาเดี๋ยวผมจะไม่ล้มให้ดูดูเลยรอดูเลย โอ้โหยังไม่ล้มเลยอะ ล้มแล้วไม่ล้มยังไงวะเนี่ยโอเคตรงกลาง ซ้ายประตูซ้าย ปึ้งนี้โอ้โหแล้วชนด้วยนะ เรียบร้อยเฮ้ยด่านนี้มีทางลัดถ้ามันสุ่มให้มีนะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันสุ่มแล้วมันโอ้นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมซ้ายล่างโอ้โหขวาล่างก็มีเดี๋ยวผมจะไปทางลัดให้ดูและคอยดูผมจะเข้าที่หนึ่งโอ้ยคนเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าได้นะเชื่อไหม เดี๋ยวต้องรอให้คนไปก่อน ไปเลยเพื่อนคนมันรอให้เวฟนี่ไปก่อนโอเคเดี๋ยวรอรอรอผลโอ้โหดูดูผลไม้โอ้โหนี่นะ โอ้ my god โอ้ my god มาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้ โอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ยที่หนึ่งนะปลา เรียบร้อย ไม่ไม่ยากเลยอ่ะไม่ไม่โอ้โหแล้วผลไม้เยอะจังวะรู้สึกเหมือนผลไม้มันเยอะขึ้นไหมมีแบบเยอะเลยอ่ะ โอเค first page อีกแล้วอ่ะเขาทำคอนมาให้เนี่ยคือเขาเอาไว้ให้แบบ คนโหดเขาแบบว่า ลัดไปคือเขาอุตส่าห์เพิ่มมาเราก็ต้องใช้นะจับไข่ ไม่ฮุบสี่รีเจนว่ะด่านนี้ไม่มีทางลัดครับด่านนี้แค่เข้าห่วง เฮ้ยมีดิทางลัดอ่ะก็คือห่วงทองหาห่วงทองเข้าหรือว่าถ้ามันไม่โอ้ยนี่ไง รอเลยรอเลยรอหมุนทีนึงรอรอ โอ้โหไม่ได้ รีบจัดเลยอะเพราะตรงกลางมันนั่นไงตรงกลางอยู่อยู่โอ้โหแล้วล้มจังวะ โอ้เข้าไปแล้วหาวงทองวงทอง โอ้โห what the f- what the f- you doing man เว้ยนี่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 อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหไอเวเอ้ยมึงเอาอีกแล้วตรงไหนตรงไหนวงทองวงทองวงทอง ทองอยู่ไหนนี่อยู่นี่ ผมขอเข้าวงขาวสักวงก่อนแล้วกัน นั่นนั่นนั่น อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นไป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  ไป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  โอ้ โอ้ my god โอ้เสียงที่มัน สุดยอดจริงๆโอ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้โหแล้วตกทั้งคู่ไงเป็นไง โอ้โห what what the คนท้ายเลยคนท้ายคนท้าย โอเค โอเค ผ่านได้ไงวะ <sighs> โอเค showdown jump showdown น่าไม่ยากเท่าไหร่เพราะตอนนี้มันยังตอนเช้าไงถ้าเป็นตอนดึกๆอ่ะคือคนคนเก่งๆเขาจะแบบเยอะตอนนี้เราเนี่ยต้องรอนี่คือการที่เราเล่นด่าน jump showdown ได้เนี่ยคือเราต้องพยายามอยู่ติดขวาเข้าไว้นะคือมันเป็นแบบ เราต้องเดินตามเข็มนาฬิกามันจะง่ายจับทำไมล่ะ โอเคโอ้โหแล้วเมื่อกี้เกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอเคโอเค อุ้ย ใจเย็นครับพี่ เว้ยแน่แน่แน่ โอเคโดดรอดรอดก่อนรอดก่อน โดดแล้วโดดโอเค โอเคโดดโดดรอดรอด โดดโอเค โอ้โหแล้วแบบมีคนจับกันด้วยอ่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอดอย่าเพิ่งรอดโอเคสวยโอเค โดด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอด โอเค Yeah! Yeah! Let's go! Let's go! โอ้โหเนี่ยผมบอกแล้วว่า ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ unsub ไปเลย แล้วก็ได้ไปเลยครับ นี่เพิ่งตาแรกเลยนะนั่นนี่คือตาแรกกันนะถือว่าเป็นการเปิดได้สวย Hit Parade ไม่มีทางลัด <laughs> อันนี้มีเอ้ยมีดิมีมีถ้าเกิดมันเป็นแบบแนวเนี้ยถ้าลูกตุ้มเป็นแนวเนี้ยคือมีคือ คือมันคือทางลัดไปทางนี้เพื่อนนำไปเลยเพื่อนโอ้สวยดันไปดันไปดันอีกอันหนึ่งที่หนึ่งอีกแล้วผมว่านะ ผมว่าที่หนึ่งอีกรอบเนี้ยอย่าเพื่อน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 โอเคที่หนึ่ง first place อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันจะเก่งไปแล้วซีซอโอเคด่านนี้มีทางลัดอยู่ตรงตอนที่แบบตอนก่อนถึงเส้นชัยรอบนี้ไม่มีว่ะคือมันมีแบบบางรอบอะไรเงี้ยแต่รอบนี้ไม่มีไปทางนี้ครับแล้วไปทาง ทางขวาดีกว่าโอเคสวยโดดตรงนี้ มาทางซ้ายโอเคมีคนถ่วงให้อยู่สวยผมว่าที่หนึ่งอีกว่ะเนี่ยต้องเป็นต้องที่หนึ่งแน่ๆเลยที่โอ้ยเกือบเกือบไป เกือบแล้วเฮ้ยมันเร็วจังวะเฮ้ยฝั่งนู้นโคตรเร็วอ่ะเฮ้ยเพื่อนอย่าพึ่งนะเพื่อนเพื่อน เอ้ยทันอยู่ทันอยู่ เอ้ยอย่าเพื่อนขอที่หนึ่งเพื่อนเพื่อนที่หนึ่งเพื่อนที่หนึ่งวับเอสวย first page อีกแล้ว Jump Club แล้วถ้าถามว่าทางลัดมีหรือเปล่าไม่มีแน่นอนด่านหายมันไม่มีทางลัดอยู่แล้วต้องอยู่ให้นานแค่นั้นแหละเดินตามเข็มครับเดินตามเข็ม อย่ามาขวางอย่าไอ้หนูเดินตามโอไอ้หนูอย่าเดินไปเรื่อยๆครับเดินโอ้โหโอ้ยย้อนย้อนแล้วกันย้อน ย้อนแล้วโดดขึ้นมาหนึ่งทีแล้วตามเข็มต่อแล้วรอโดดตรงนี้รอโดดไปป้าบเข้าไปอย่างนี้ง่ายโดดโดดเอ้ยอะไรเดินแล้วรอโดดไปหนึ่งทีแล้วปิวไปไม่กี่คนเมื่อกี้รอโดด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 รอปึ้งตรงนี้โอ้โหลงกันเป็นเบื่อโอเค คือถ้าชนะอีกรอบนี่คือเป็นอะไรแบบโหดจัดอะคือจริงๆผมตั้งแต่ผมเล่นเกม Fall Guys มาผมเคยชนะติดกันแค่สองรอบนะโอ้ย โอเคเกาะได้อยู่โอเค โอเคเกาะได้ โอเคเกาะได้ เยี่ยมปึ๊บตรงนี้ แล้วโดดไปเกาะได้สวย เป็นไงล่ะเฮ้ยที่หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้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 มันที่หนึ่งบ้างนะครับเดี๋ยวมันเก่งเกินนะถ้าที่หนึ่งที่หนึ่งแบบตลอดเดี๋ยวมันจะเก่งเกินฮัลโหล ฮัลโหลเข้าสิฮะ เข้าดิไหม เฮ้ยฮัลโหล รออะไรวะเนี่ย เออเข้ามันควรจะเข้าตั้งนานแล้วแหละเก้าคน Hexagon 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 please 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 ท่าน Hexagon นี่เป็นอะไรแบบโอ้ฟอร์วาเทนก็ได้ก็ได้อยู่มันมีทางลัดหรือเปล่าด่านเนี้ยถ้ามีถ้ามีค้อนผมต้องไปตรงค้อนนะโอเคไม่มีถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีไปเพราะว่าคลิปนี้คือผมต้องไปทางลัดไงแต่ถ้ามันมีคือผมก็ต้องไปทางลัดซึ่งแต่นี้ไม่มีก็ทางปกติก่อนละกัน แยกมา ออกขวามาครับ ออกขวามาแล้วมาตรงนี้ ก้อนหิน เคมาทางนี้ มาทางนี้ เราขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้เอ้ยนั่นแหละ เราขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ต่อ ตรงนี้โอเค อย่างตรงนี้ เฮ้ยล้ม กดไลค์เลย กดซับเลยโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Fall Guys ทางลัดนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าไปทางลัดแค่กี่ด่านเองสองด่าน <laughs> ที่เหลือไม่มีไม่มีทางลัดให้ไปก็คือ โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ Fall Guys นะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดตับตะไคร้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่านะคลิปหน้าก็คงจะเป็น Fall Guys เหมือนเดิมนี่แหละเพราะผมมีคอนเทนต์หนึ่งที่กับ Fall Guys เนี่ยโอเคก็คลิปนี้ก็ขอลาชมไปก่อนแล้วกันนะครับ